วันนี้เป็นวันที่3แล้วนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะไป ocean park รถบัส2ชั้น เดี๋ยวถึงแล้วถ่ายให้ดูใหม่นะ ถึงแล้ว ocean park เย้ ว้าว เอ๊จะพามาดูน้ำพุนะคะ เป็นโซน Aqua City โว้ อลังการงานสร้างมาก น่าจะเป็นการแสดงอะไรสักอย่างตอน ถ้าตอนกลางคืนน่าจะมีแสงสีเสียง ร้อน เราก็จะเดินเข้าไปข้างในอีกเรื่อยๆ เมื่อกี้มีแขกมาขอถ่ายรูปเฉย
รู้ ไม่ค่อยชอบแขกด้วยนะ
แล้วแบบไม่ค่อยชอบแขกด้วยนะ แขกมาขอถ่ายรูป ไม่ไหว ดีนะ
เขาอยากชวนกีไปกินเครื่องเทศเปล่า
ไม่เอาอ่ะ ไม่ชอบ ร้อนมาก กำลังเดินเข้าไปในเหมือนแบบเป็นสวนสัตว์อะไรสักอย่างหนึ่งมีหมีแพนด้าอะไรพวกนี้ค่ะ ร้อนมากอ่ะ
เริ่มได้กิน
เริ่มได้กลิ่นอะไรที่แบบ น่าจะเป็นขี้มัน ขอเดินก่อนนะ อุ้ย พามาดูลิงจักจักรักจริงๆนะคะ ชื่อฮู้ฮู้ เห็นฮู้ฮู้ไหม ฮู้ฮู้ เมื่อกี้กระโดดโชว์ไปแล้วรอบหนึ่ง อันนี้มันจะเป็นเหมือนแบบว่าให้ดูลิงแล้วก็หมีแพนด้านะคะ หมีแพนด้ามี2ตัว แต่เห็นอยู่แค่ตัวเดียว
ตัว
ลิงก็มี2ตัว ฮู้ฮู้ ฮู้ไม่เดิน ไปดูหมีแพนด้า แพนด้าชื่ออันอันนะคะ สบายใจใช่
但呢個係最中意食嘅嘢嚟㗎，酒精又好中意食紫菜一樣啫。嗱，食得好好啊！
น่ารักมากเลยอ่ะ ชื่ออันอัน บิทเทิลบิทเทิล บิทเทิลบิทเทิล
โอ้
ชอบอ่ะ
โหไม่เหรอ
โช ของ Volkswagen แต่เป็นรุ่น Beetle เครื่องเล่นเครื่องเล่น
อะไรอ่ะ
อะไรไม่รู้ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะเล่นหรือเปล่า บรรยากาศโดยรวมนะคะ เขากินแตงโมครึ่งซี่กันใหญ่เลยอะ ซี่แค่เนี้ย เป็นแตงโมตักกิน นี่เรากำลังจะไปขึ้น cable car นะคะ
刚才我们就是
我们坐那个后面那个就行了。
两个不，刚才两个商量着，
ใน cable car นะคะ
你都上这个还
嗯，
上下
人家这次坐了两个人。
在那后面没，在后那就是一家坐一个，一个家坐一个，
那不一样吗？
你上这个上来，那你们四个一家，我说就是嘛，你看，那都空的都。
人家让我们四个坐那个的了，我们就挤这个上。
还有在山上可以玩一会儿，
一万
คนเยอะ
不是？
一个前面在这，这不这那个车空的，你看没那车。
哦，哎，
四个，我们坐那个车对这四个，他家两个坐这个，
对，
这样子坐。
俺不知道咋回事，他说6个人一个座，咱这。
哎，看你心里留个，行了，一块这样找好了。
他这样上山上玩一会儿再下来也可以。
บรรยากาศเป็นประมาณนี้
你还有时间玩？
再往上一，
你哪还有时间玩？
往上找，
就是说，他看一看嘛，全能。
看看，看这个这样。